วิธีการเขียน SOP สำหรับรอบพอร์ตมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แคท TCASter นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่แคทจะมาเล่าให้ฟังว่า SOP หรือ Statement of Purpose เนี่ยคืออะไรเนาะ โดยน้องๆที่จะยื่นรอบพอร์ตนะคะ ก็ต้องเขียน SOP ไปก่อน โดย SOP เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนของน้องๆนั่นเองค่ะ รวมถึงเป็นเรื่องของการบอกความสนใจแรงบันดาลใจต่างๆนะคะ ในการเข้าเรียนคณะนั้นๆค่ะ เพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยได้เห็นว่า เอ้ย เราเหมาะสมที่จะเข้าเรียนคณะนั้นๆนั่นเอง โดยวิธีการเขียน SOP นะคะ จะคล้ายๆกับการเขียนเรียงความเลยนั่นเองค่ะ โดยองค์ประกอบนะคะจะขอแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนค่ะ น้องๆเนี่ยสามารถเขียนตามนี้ได้เลยเนาะ เริ่มแรกนะคะ เป็นการเขียนเพื่อเล่าเรื่องตัวเองก่อนนั่นเองเนาะ โดยน้องๆนะคะต้องเล่าแบบกระชับนะคะ แล้วก็ชัดเจนเลย โดยตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นในเชิงแง่บวกต่างๆเนาะเพื่อให้สื่อสารว่า เอ้ยเราเป็นใครอยากเข้าคณะนี้เพราะอะไรมีแรงบันดาลใจอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะ ชื่อแคทนะคะ เรียนสายศิลป์คำนวณค่ะ โดยคณะที่อยากเข้าเนี่ยก็คือคณะบัญชี โดยตั้งแต่ช่วงวัยเรียนนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะลงแข่งขันด้านเกี่ยวกับคณิตศาสตร์การคำนวณต่างๆค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะเข้าคณะบัญชีนั่นเองค่ะส่วนที่สองนะคะจะต้องเขียนเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจหรือสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วชื่นชอบนั่นเองค่ะ โดยตรงนี้น้องๆก็อาจจะยกเกี่ยวกับโครงงานหรือวิจัยบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคณะนั้นๆเนาะว่าเราเคยทำอะไรมาแล้วบ้าง แล้วผลงานมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่แนะนำเลยว่าควรจะเป็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับคณะที่เราอยากเข้า เพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยเห็นว่าเรามีผลงานในด้านนั้นๆค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็คือทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้เนาะตรงนี้เนี่ยจริงๆก็อิงจากหลักเหตุผลจริงของตัวเองได้เลยนะแต่พยายามโยงให้มันเกี่ยวข้องกับคณะมากที่สุดเนาะ อย่างเช่นเอ้ยเราไปดูหนังเรื่องนึงมาค่ะ แล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนักบัญชีคนนึง ซึ่งเรามองว่าแบบเขาเป็น inspiration มากๆ ดังนั้นคณะนี้ก็เลยตอบโจทย์ความต้องการของเรา เพราะว่าเราก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีมากขึ้น รวมถึงหลักสูตรการเรียนต่างๆของคณะหรือมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในสิ่งที่เราสนใจนะคะ ทำให้สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราสนใจที่จะมาเข้าเรียนคณะนี้ค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเป้าหมายของเรามีอะไรบ้างเนาะ น้องๆอาจจะวางเป็นเป้าหมายระยะสั้นหรือเป้าหมายระยะยาวด้วยก็ได้นะคะ เป้าหมายระยะสั้นเนี่ยอย่างเช่นปีหนึ่งถึงปีสี่เราอยากเรียนให้ได้เท่านี้หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถวางแผนได้เนาะ ส่วนเป้าหมายระยะยาวก็จะหมายถึงหลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วเราอยากทำอาชีพอะไรหรือว่าไปทางสายไหนนะคะ ก็อยากให้มาเขียนเล่าในส่วนของ part ตรงนี้นั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะในส่วนที่บอกว่าคณะนี้เนี่ยจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นๆได้ยังไงบ้างเนาะ ก็อย่าลืมเขียนรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะและทั้งหมดนี้นะคะ นั่นก็คือการเขียน SOP สำหรับการใส่ในรอบ Portfolio นั่นเองเนาะ ใจความสำคัญหลักๆของการเขียน SOP เลยนะคะ ก็คือพยายามสื่อสารให้เป็นตัวเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้เขาเห็นความมุ่งมั่นที่เราอยากเข้าคณะนี้เนาะและที่สำคัญคือควรเขียนแบบกระชับนะคะ เข้าใจง่ายเนาะเอาแบบให้เป็นใจความสำคัญเลยที่เราอยากสื่อสารกับคณะกรรมการโดยตรงนั่นเองค่ะ ก็น้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นเขียนไงก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เขียนตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่แคทก็มาเล่าเพียงเท่านี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการเขียน SOP เพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆมาตอบนะคะ รวมถึงใครที่อยากรู้เรื่องอื่นๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับรอบพอร์ตหรือ TCAS หรือการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆเนี่ยเอาข้อมูลมาแล้วก็เดี๋ยวพี่แคทจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม TCASter นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย